สวัสดีค่ะ กศน.อำเภอศรีเมืองใหม่ ขอนำเสนอ การประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบ โครงงานจิตอาสาเก็บขยะอย่างถูกวิธีและยั่งยืนสู่ชุมชน โดยเริ่มต้นโครงการ Kick Off ให้กลุ่มเป้าหมายจำนวน 5 หลังคาเรือนเป็นกลุ่มตัวอย่าง ที่มาของโครงงานนี้ เนื่องจากขยะในชุมชนบ้านเรามีอยู่เยอะมากเลย มีแต่พลาสติกและขยะที่ย่อยสลายยากมากๆทั้งนั้นเลย ทำไงดีนะ เราจะเก็บและคัดแยกขยะยังไงกัน ให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมยงชื่นใจ นักศึกษากศน.อำเภอศรีเมืองใหม่ เรียนอยู่ระดับประถมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเข็มเพชรทองหยิบ นักศึกษากศน.ศรีเมืองใหม่ ระดับประถมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรณภาลูกงาม เรียนที่กศน.ชั้นประถมศึกษา
เราจะมาเริ่มโครงงานจิตอาสาการเก็บขยะอย่างถูกวิธีและยั่งยืนนะคะ จะเริ่มต้นจากบ้านตัวดิฉันเองนี่ค่ะ บ้านเลขที่35หมู่2ตำบลตะบายค่ะ
โดยมี ถังขยะให้นะครับ เป็น ถุงดำตะกร้านะครับ เป็นที่ทิ้งขยะ เป็นถุงพลาสติก เป็นถุงขนมนะครับ เป็นขยะทั่วไป ขยะ ทุกชนิดนะครับ
นี่คือถังขยะที่เอา ไว้ใส่ของที่สามารถรีไซเคิลได้ อย่างเช่นขวดพลาสติก
เอาสิพากันไปมอบ
เขาจะพากันไปมอบ ถังขยะอุปกรณ์การเก็บขยะอย่างถูกวิธีหลังต่อไปครับ
ขยะ
ลงแล้ว
ก่อนเข้าร่วมโครงงาน จิตอาสาทำความสะอาดอย่างถูกวิธีที่ขยะเขาจะวาง ขยะจะผสมกันลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้า
ดีมาฮอดบ้านหลังที่สองบ้านที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ คือบ้านพ่อใหญ่นายฉลองชื่นใจบ้านเลขที่22หมู่2ค่ะ
ครับก็ได้มอบ ถังขยะให้ เจ้าบ้านนะครับ เพื่อเก็บขยะที่ถูกต้องนะครับถังขยะอันนี้นะครับ เป็นถุงพลาสติกถุงขนมครับ
ส่วนถังขยะอันนี้นะคะก็คือ ต้องแยกขวดพลาสติกกระป๋องแล้วก็ขวดแก้วนะคะ
อ่า
ถังขยะใบนี้จะอยู่กับพวกขวดพลาสติกนะคะ ส่วนกระป๋องนี้จะอยู่ที่
ของกระป๋อง แล้วก็ นี่จะเป็นถังขยะของพวกจำเป็น พวกขวดนะคะ
ค่ะตอนนี้เฮามาหอดบ้านหลังที่3นะคะบ้านที่เขาร่วมโครงงานการเก็บขยะ อย่างถูกวิธีและอย่างยืนค่ะบ้านของนางแก้วรัฐบำรุงค่ะ จ้าตอนนี้มาหอด บ้านหลังที่4นะคะบ้านที่เขาร่วมโครงงานการเก็บขยะอย่างถูกวิธีค่ะ เราซื้อบ้านเลขที่62นี่ค่ะเราซื้อนางสาวบัวศรีชาลีชุ่มค่ะ เอาค่ะมาหอดบ้านเลขที่20หมู่2ตำบลตะบายค่ะบ้านของนางตะเบียบัวแก้วค่ะบ้านที่เขาร่วมโครงงาน จิตอาสา การคัดแยกขยะ นะคะ เอาค่ะวันนี้เราจะพามาดูขยะ บ้านหลังที่2นายฉลองชื่นใจนะคะว่าเพื่อนน่ะเอาขยะมาอันนี้จะได้ปริมาณขยะเท่าไหร่นะคะคือขยะแรกที่การ คัดแยกขยะเพราะว่า บ้านเมืองเฮาบ้านเจ้าเองนี่แหละที่เก็บมันจะสะอาดดูดีราคาขยะเจ้าก็สิได้ราคาด้วย มันแยกออกเป็นขวดออกเป็นถุงพลาสติกออกเป็นกระป๋องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ประโยชน์ที่ชุมชนได้รับจากโครงงานนี้ 1. คนในชุมชนสามารถคัดแยกขยะได้อย่างถูกวิธี 2. ทำให้มีรายได้จากการคัดแยกขยะในชุมชนเพิ่มมากขึ้น 3. มลภาวะอากาศเป็นพิษจากการเผาขยะน้อยลง